สวัสดีครับทุกคนนะครับ เจอกันวันหยุดนะครับ วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคน เนื้อนะครับสันคอนะครับที่เลาะออกจากสันคอที่เหลือจากทำน้ำเงี้ยวนะครับ ทุกคนบอกว่าได้เยอะมากนะครับ ทุกคน แล้ววันนี้ผมจะมาทำเนื้อแดดเดียวนะครับ ไว้กินหลังเลิกงานนะครับ ทุกคน นี่ครับเนื้อแบบสวยๆเลยครับ ทุกคน ก่อนอื่นวิธีการหมักนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะใส่เกลือนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสฝาเขียวก็ได้นะครับ ทุกคนแล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็นำไปตากแดดนะครับ ผม แค่นี้ก็ง่ายๆครับ ทุกคนสำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีแดดสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการตากนานนิดนึงนะครับ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ ทุกคนแค่ตากก็น่ากินแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยว EP หน้านะครับ เจอกันครับ เดี๋ยวจะมาทอดหรือว่ามาย่าง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ แบบแซ่บๆนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ